มา
อย่าทำยามระยำอย่าคิดว่าทำปาเถื่อน โรคจิต ของขาดเนี่ยฮะ
โอ้โหชุดพักที่ขาดมากเลย มา
ทำตัวเป็นหมาขี้เรือนจะขอเตือนกระตุ้น
เอาดิ
สันดานมึงแล้วสันดานมึงเนี่ยสันดานมึงสันดานมึงเนี่ย
อีในเรื่องกูไม่ใช่ผัวมึงนะ ในเรื่องไม่ใช่ผัวไม่ใช่จิกไม่ได้
เออกูมาระบายในเรื่องมึงมีอะไรไหม สันดานมึงเลวมันตั้งแต่เกิด
ขำอะไรกันนะเขาทะเลาะกันเนี่ย เป็นเมียกูเถิดอีพี่กุล
อย่ามายุ่งกับฉัน
ฮะปล่อยเหรอมึงดื้ออ๋อมึงงั้นเหรอ เฮ้ย
อ้าว
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
เอาละครับ นี่ ไม่ใช่ผัวเมียกันเล่นกันอย่างนี้ไม่ได้ นี่ เล่นจริงจูบจริงหอมจริง ไม่ใช้ตัวแสดงแทน นี่ดีนะที่เล่นกับเมียแต่ถ้าเล่นคนอื่นน่าจะดีกว่า
เฮ้ย
โอ้โห แรงผู้หญิงหรือจะสู้แรงชายได้ พี่กุลรู้ว่าตัวเองกำลังจะถูกลวนลามเลยตัดสินใจกระชากหัวกระชากกระชากไอ้แก้ว ไอ้เกดหันมายิ้มหวาน กระชากกระชากไอ้เกดก็ยิ้มพี่กุลก็กระชาก
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป
ไอ้เกดหายไปพักแล้ว และไอ้นี่มันลำหามด้วย ไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยวตามมาไปดูก่อน ไอ้เกด ไอ้เกดเว้ย
ท่านผู้ชมที่เคารพ อนิจจาน่าสงสารเจ้า พิกุล ตอนนี้เจ้าแก้วพร้อมด้วยเจ้าปวดเจ้าพวงกำลังเดินทางกลับบ้าน
โอ้ย เดี๋ยวก็ไม่ทันมันเลย
ไปไหนของมันวะ
สองสาวก็ตามหาเจ้าพิกุล ท่านผู้ชมที่เคารพตอนนี้เจ้าพิกุลต้องมาสูญเสีย ความสาวความบริสุทธิ์ให้กับเจ้าเกศ
คนใจร้าย คนใจดำ ทำไมต้องทำกับฉันแบบนี้ด้วยอะ หยุดเพียงกับอะไรของพี่โกนเลย
บอกแล้วอย่าดื้อไง แม่งกระชากก็หัวแทบหลุดเลย <laughs> กู สะใจกูอะนี่ไง กูอยากเห็นหน้าไอ้แก้วตอนมันรู้ว่ากูเป็นเมียกูทำหน้ายังไงวะ <laughs> ที่ไม่ก้น
ไอ้เขต
อย่าไปยุ่งฉั
มึงทำอะไรเนี่ย
น
ไก่เพื่อนรักนี่ กูนี่นะทำไม่แก้วไม่ได้ก็ทำคนที่มันรักแม่งเลยข่มขืนเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยมึงทำเกินไปก็เพื่อน
เฮ้ย ก็มึงบอกกูจะว่าเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ทำให้แก้วไม่ได้อะไรที่มันรักมันหวง ก็ทำลายให้มันชิบหายไปเลยก็นี่ไง
มึงทำเขาแล้วมึงต้องรับผิดชอบในตัวเขา
เฮ้ย แล้วไม่ชอบไหมไม่ใช่แม่ไม่ใช่เมียกูนี่
อ้าวทำไมมึงพูดอย่างนี้ล่ะเพื่อน
กูไม่ได้รักมันน่ะ
ก็มึงไปทำเขาแล้วเนี่ยมึงไปปู้ยี่ปู้ยำเขามึงต้องรับผิดชอบชีวิตเขา
ไอ้ไก่ ผีบ้าเข้าสิงไงวะอีตอนแรกก็ยังสนับสนุนกูอยู่เลยนี่มาขัดคอกูซะแล้วมึงยังไงวะเนี่ยฮะ
ก็มึงทำเกินไปหรือเปล่าล่ะเพื่อน
เฮ้ย ไม่เกินหรอกถ้ามึงรับไม่ได้มึงกับกูตัดกันเลยไป
มึงพูดเองนะไอ้เกด
อ้าวไอ้ไก่
ไอ้เกด
ไอ้ไก่
มึงขาดกูไอ้เกด
ไอ้ไก่
ไอ้สัตว์ไอ้
เดี๋ยว
อย่าให้กูเจอริมหาดนะ
กูไม่ไปริมหาดเลย
มึงไปไหน
กูไปต้นโขดหินนู่น ถ่ายรูปไป ไอ้เกวน มึงเห็นไหม พวกความบ้าของมึงเนี่ย มึงโวยวายอะไรวะฮะมึงร้องไห้ทำไมกูเสียเพื่อนไปคนแล้วเนี่ยก็แค่มึงเสียตัวให้กูแค่เนี้ย
ไอ้ทุเรศ ไอ้คนนี้แค่ตัวมันเป็นแล้ว มันก็ไม่ได้ตายดิ
คุณ แหม นี่ กูนี่นะ บอกมึงตรงๆเลยนะ
ไปกู
ว่ากูเนี่ยติดใจมึงมากเลย
ไปกูเดี๋ยวนี้ยังไม่ยาก
แล้วก็ เอาเป็นว่ามึงเป็นคนขั้นเวลาความใคร่กูแค่นั้นแหละ
กูจะถือว่ากู ทำบุญที่หมามันกินไปแล้วกัน
อย่าเห็นหน้าไอ้แก้วเว้ย
ปล่อย
ไปก่อนนะ
กูไม่ยาก
ถ้ากูเนี่ยไม่รู้สึกคิดถึงมึงมีอารมณ์เมื่อไหร่กูจะกลับมารับใช้กูจะกลับมาใช้บริการคนอย่างมึงอีกเฮ้ย กูไปก่อนอีพิกุลอีผู้หญิงขั้นเวลาความใคร่กูไปก่อนเว้ย
ไอ้บ้า ไปให้พออย่าไปยุ่งนะ
เดี๋ยวพี่จะกลับมาใหม่นะน้องโชคดี
ไปให้พอ
แล้วพี่คุณไปไหนอ่ะ
โอ้พี่ก็ตามหาพี่หาไม่เจอเลยอ่ะ
ช่วยกันตามหาก่อนก็เห็นกลับไปด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เจ้าแก้วผ่านมาทางด้านนี้พอดี
พี่กุลนี่ไงพี่กุล
เห็นสาวพิกุลนั่งร้องไห้
เป็นอะไรเนี่ย พี่กุล
ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ พี่แก้วช่วย คุณด้วยคุณไม่เหลืออะไรแล้ว
มีอะไรพี่กุล ใจเย็นๆนะ ใจเย็น ตั้งสติ และบอกพี่ เล่าให้พี่ฟังเดี๋ยวนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใครทำอะไรพี่กุล บอกพี่มา
พี่เกดเขาอาย
ไอ้เกด
ที่พี่ต่อยหน้าเขาต่อหน้าฉัน
นี่มันทำไม
เขาจะแก้แค้นพี่
ไอ้เกดมาทำไม
พี่เกดเขาขืนใจนะจ๊ะพี่
ไอ้เกด น้องชั่ว ได้ฟังคำของพี่กุลมันแค้นคุณ บ้าคลั่ง อีน้องใจมา ทำบาดมา นี่มันมากลางมาแกล้ง อีกน้องชั่ว ต้องชดใช้ จะไม่ปล่อยไว้เว้นวัก อีกน้องถอย ทรลัก มาทำขยัน
พี่แก้ว
ขยง ทำมึงไม่แค่ งามคำ ไอ้หัวดำดำต้องแดง รอพี่อยู่นี่พี่จะไปหน้าคอยเองมันไม่รับผิดชอบพี่กุลเอง
พี่แก้ว พี่แก้ว
ไอ้เกด
อ้าวเอ้
อ้าวเย้
ทำให้เจ้าแก้วต้อง ย้อนกลับมาทางด้านเจ้าเกต
ชีวิต
ตอนนี้กลับมาบ้านแล้ว
สนุกสนานจริง อยากเห็นหน้าไอ้แก้วจัง โอ้โหนี่นะ แม่งทำเราเจ็บมันต้องเจ็บกว่าเราร้อยเท่าพันเท่าหน้าจะเป็นยังไงวะ
เอ้ย
กูไม่คิดเลยนะ
ไอ้แก้ว
ว่ามึงจะทำแบบนี้ได้
มึงบ้าปะเนี่ย
พี่กุล กูไม่รักไม่ชอบพี่กุล แล้วมึงไปข่มขืนพี่กุลทำไม มึงทำแบบนี้ได้ยังไงวะ
นี่ไง หน้าความเจ็บปวดที่กูอยากเห็นหน้ามึงตอนนี้ไงมึงทำกูเจ็บกูต่อยกูต่อหน้าคนอื่นในวัดอ่ะ
มึงทำแบบนี้เพื่ออะไร
ก็พี่กุลคนรักมึงไงมึงรักพี่กุลไม่ใช่เหรอ
กูไม่รักพี่กุล กูเห็นพี่กุลเป็นน้องสาวกู
นี่
แต่กูแค่ไม่คิดว่าน้องชายแท้ๆของกูจะระยำได้ขนาดนี้
ไอ้แก้ว
ถ้ามึงเป็นลูกผู้ชายนี่เก่งกูจะให้โอกาสมึงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น